หลายท่านทราบดีว่ามีเรื่องการที่ศาลมีการตัดสินในเรื่องของคดีจำนำข้าวนะครับของท่าน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็เรียนว่า ในพรรคเพื่อไทยเองนะครับ มีความเป็นห่วงเป็นใยและก็สงสาร ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับเนื่องจากว่าหลายท่านทราบดีครับว่าคดีเรื่องของการจำนำข้าวนั้น เป็นคดีที่เกิดขึ้น ในช่วงของการปฏิวัติรัฐประหาร และเป็นหนึ่งในเหตุผลของการยึดอำนาจนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้นเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับแน่นอนครับ เอ่อเวลาผ่านไปสิบกว่าปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็มีทีมกฎหมาย มีทนายที่ ร่วมต่อสู้คดี แต่เมื่อคดีถึงที่สุดนะครับทางพรรคเองก็ต้องน้อมรับนะครับในคำตัดสิน และก็ยังจะใช้ช่องทาง ทางกฎหมายเท่าที่เหลืออยู่ต่อสู้ในคดีนี้ต่อไปนะครับทางพรรคเองเป็นกำลังใจให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับก็เรียนครับว่า หลังจากที่ตัดสินไปแล้วนะครับ มี การสอบถาม มายังพรรคค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ เราก็ได้ไปพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับก็เรียนว่าคดีนี้ยังมีช่องทางในการที่จะพอต่อสู้คดีได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วนั้นมีการขายข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันนะครับซึ่ง น่าจะเป็นหลักฐานใหม่นะครับที่จะนำไป สู่การขอให้ศาลปกครอง พิจารณาพิพากษาคดีหรือมีคำสั่งชี้ขาดใหม่ได้ภายใน เก้าสิบ วันตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเราเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าหลักฐานใหม่นี้คือการขายข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาพิพากษาในคดีนี้เนื่องจากว่าเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นหรือมีภายหลัง การสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางพรรคเองเรามองว่านี่เป็นหลักฐานใหม่นะครับที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาดังนั้นเราจะใช้ช่องทางทางกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเป็นช่องทางที่จะต่อสู้ต่อไปนะครับอย่างที่ผมเรียนครับว่าคดีนี้เกิดขึ้น ในช่วงที่มีการปฏิวัติและก็ยึดอำนาจและแน่นอนครับในคดีนี้เอง ผู้นำในการปฏิวัติขณะนั้นได้มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับมีการประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ หลายฉบับซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีการจำนำข้าวนะครับแต่แน่นอนครับเราก็ต้องต่อสู้กันไปโดยใช้หลักฐานใหม่นี้นะครับตามช่องทางทางกฎหมายนะครับ อีกประเด็นนึงครับมีหลายท่านได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยครับว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาคดีแล้วจะเห็นได้ว่าเพจของพรรคเองนั้น มีการลงแต่เรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็เรียนครับว่า นโยบายจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยนั้นใช้ในการหาเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พวกเราชนะการเลือกตั้งส่วนหนึ่งมาจากนโยบายนี้ครับ และนโยบายการจำนำข้าวนั้นได้แถลง ต่อสภาผู้แทนราษฎรโดยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้นว่านี่คือนโยบายหลักที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้ ดังนั้นเป็นเหตุจำเป็นครับ ที่พรรคเพื่อไทยเองจะต้องลงชี้แจง ลงพูดถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของคดีเอ่อในเรื่องของคดีนี้ ว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างไรส่วนหลายท่านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าในเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นการเมืองหรือไม่การเมืองไม่มีการพูดถึงคดีนี้ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในเดือนกรกฎาคม จะมีการเปิด ประชุม อย่างเป็นทางการจริงๆคือวันที่สามกรกฎาคมครับ วันที่เก้ากรกฎาคมนั้นถ้าไม่ผิดเพี้ยนจากกำหนดการที่สภาได้วางไว้จะมีการพิจารณา กฎหมายคือนิรโทษกรรม ดังนั้นครับ ไม่อยากให้ถกเถียงกันนอกสภาครับ ว่าหนึ่งหนึ่งสองเป็นการเมืองหรือไม่เป็นการเมืองต้องควรได้รับการเห็นใจไม่รับการเห็นใจผมว่าเมื่อ เรามาถึงขั้นตอนของการพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมในวันที่เก้ากรกฎาคมผมว่าเรานำเรื่องนี้ครับ ไปถกเถียงไปพูดคุยกันไปอธิบายกันในสภาผู้แทนราษฎร เราก็จะหาข้อสรุปได้ในวันนั้นนะครับและพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็จะได้ติดตามในเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ entertainment complex ก็ดีไม่ว่าจะเป็นว่าเรื่องของเอ่อกฎหมายนิรโทษกรรมก็ดีก็จะเข้าสภาเมื่อเดือนกรกฎาคมในวันที่เราเปิดสภากันนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมบีบเบี่ยงประเด็นแล้วก็ไปถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับก็จริงๆวันนี้มีเรื่องประมาณเท่านี้ครับเชิญท่านสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับเชิญครับ
เรื่องของการใช้ช่องเรื่องของการขายข้าวอะค่ะ มีนักกฎหมายบางคนเขาก็มองว่ามันไม่สามารถทำได้เหมือนกับว่ามีการเขายกตัวอย่างค่ะ เหมือนกับว่ามีการเอ่อนำของจากบริษัทหนึ่งไปขาย แล้วก็จะมีการนำของที่เหลือเนี่ยไปขายเพื่อเอากำไรมา ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่สามารถทำได้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยมองไงบ้างคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของศาลครับเพียงแต่ว่าเราก็มีช่องทางทางกฎหมายที่เหลืออยู่นะครับโดยใช้มาตรา เจ็ดสิบห้านะครับในการที่จะยื่นว่านี่เป็นหลักฐานใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาของศาลดังนั้นเราก็จะรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาที่สุดนะครับแล้วก็ยื่นไปส่วนศาลท่านจะมีความวินิจฉัยอย่างไรว่าจะรับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องของศาลที่เราจะต้องขอความเมตตาจากศาลต่อไปนะครับส่วนนักวิชาการที่ที่ต้องเรียนอย่างนี้ครับรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในการที่จะมา พูดคุยกันในเรื่องของความเห็นต่าง ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิการทำงานของรัฐบาลทำได้ครับ เราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรามีวาระสี่ปีครับ อีกสองปีก็เลือกตั้งใหม่ ถ้าคิดว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรไม่ถูกไม่ควรไม่ชอบในนโยบายพรรค ก็สิทธิ์ของท่านจะอยู่ในมือในปี เจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้ เราน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของทุกภาคส่วนนะครับ เพียงแต่ว่าในทางกฎหมายเราก็ต้อง สู้ไปตามช่องทางที่เหลืออยู่นะครับ ครับ ไม่มีประเด็นแล้วนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ